ผมต๋องรถบ้านครอบครัวยนตรการรถดีรถสวยราคามิตรภาพซื้อไปแล้วมีแต่คุ้มค่าจนลูก้าบอกว่าอีกาสุดยอดวันนี้ปากก้ารถยนต์มาสองจับป๋าออนทัวร์เอารถไปส่งเฮอลูก้ากับโตโยต้ายาริสปี สองพันสิบห้า นี่สวยๆสัญญาอนุมัติลูก้า หาเลิกได้เป็นวันนี้เดี๋ยวเราจะขับรถไปส่งไปส่งลูก้าอยู่ที่นาวัดช่างเผือกอยู่ที่ตัวเมืองน่านนี่เองนะครับกับโตโยต้ายาริสสวยๆกันนี่ป่าไปชมบรรยากาศกันเลยครับไปไปกันเลย มาถึงที่ทำงานของลูก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตรงข้ามวัดช่างเผือกนะครับอยู่ที่ เอ็น ที แน่ เอ็น ที นะครับพอกันนี่เปิ่นซื้อไว้ให้ แม่เมียหรือลูกลูกเขยเออลูกเขยซื้อมาอย่างเงี้ยเปิ่นใจอยู่อยู่ที่น่านนะครับเขาเปิ่นอยู่ที่
ลูกเขยซื้อให้แม่เมีย
จังหวัดปัตตานีนะครับอยู่กับแม่บ้านแม่บ้านสวัสดีครับผม
เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้า
อ่านะครับ แม่บ้านก็คือเป็นตัวแทนของปีเน็ตเนาะอ่าครับลูกเขยอยู่ที่ทำงานอยู่ไหนก็แม่
เจ้า อยู่ปัตตานีเจ้า
ปัตตานีเนาะก็คือ เปิ่นได้มาพอรถเป็นลูก้าผมเก่ามาเปิดรถหนูผมมาประมาณสักสองกันมาละตีผ่านมานี่นะครับ
เจ้าเจ้า
ตีอ่าตีมากันพุ่นนี่ครับเดี๋ยวเขาจะไปเล่าให้ฟังแหมกำกันพุ่นนะตีเปิ่นจะตีแรกตีเทิร์นผมเป็นอีซูดีแม็กจะเป็นจะได้เดี๋ยวฟ้ามาพอเดี๋ยวนี่มาถามแม่บ้านว่าแม่บ้าน
เจ้า
หันเป็นข้างแรกทุกใจเลยก็แม่
ใจสวย
อ่าทุกใจเลยสวยเลยมันก็
ถูกใจ
อ่า
สวยมาก
สวยมากเลยมันก็
จ้ะ
<laughs> นะครับรถเกาะอ่าก็นี่ก็คือเป็นดูผ่านสื่อส่งช่องทางออนไลน์มาบ่ได้ไปพอรถตัวแต่นะครับเพราะว่า
นั่นน่ะบ่ได้พอรถตัวแต่กะว่านี่
เปิ่นไว้ใจกับต่างร้านผมพอสมควรเลย คือมั่นใจนะครับบ่ต้องพออย่างนั้นอย่างไรเอาเลยอุ้มกันจับกันนะครับผมนะเดี๋ยวให้แม่มาตรวจสอบสภาพรถพอกันนะครับว่า
เจ้า เจ้า
สภาพรถนี่ เป็นจะได้ผ่องกันนะนี่ครับภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะแม่เนอร์เออครับเพราะหนังมีสเกิร์ตรอบกันเลย
เจ้า เจ้า
ครับผมเปลี่ยนไทยน้ำมันเครื่องทั้งหมดเลยแม่เนอร์
เจ้า
ที่สำคัญน้ำมันรถเต็มถังละ
เต็มถังละไอ้เนาะ
เต็มถังกันนี่นะโมโหจะค่าจ้าอันครับแหมเหมือนก็กลัวจะหมดนะเปิ้นเน้นจอด
<laughs> เน้นจอดบ่ได้เน้นขี่รอท่าลูกเขยมาก่อนนะจะได้ขี่นะ
<laughs> เน้นจอด <laughs> มันเน้นกี่ อ่าเราเคยมาก่อนเออแม่นแม่นน่าจะกลับมาแห่งไม่ได้มาพูดเนาะพี่เน็ตเนาะ
เจ้าเปิ่นว่าเดือนหน้าไอ้ว่ะ
เดี๋ยวหน้าเออสปิกมานานนะ
เจ้าเดือนหน้าเปิ่นจะมานาน
อ่าครับ บ่ต้องทำอะไรอย่างเพิ่มเติมละเนาะรถสวยงาม
เจ้า งามเจ้า
นะครับเดี๋ยวฝากถึงแม่บ้านฝากถึง
อืม แค่หะ
เอฟ ซี ผมที่เป็นกำลังติดตาม พอคลิปวิดีโอเนี่ยครับว่าแนะนำไปถึงเบนน้อยว่าจะได้พ้องกันเนี่ยกับทางร้านผมนะครับ
เจ้า อ๋อ เปิ่นอัน
อ่า
ทางร้านเปิ่นก็อันหยังก็ดูแลอย่างดีนะเจ้า
อ่า
ดีเยี่ยมเลยเจ้าใครต้องการสภาพรถก็ดีเจ้า
เดี๋ยวเยี่ยมเลยสภาพรถแล้วก็แม่ อ่านะครับ
ถ้าใครต้องการก็ไปติดต่อได้นะเจ้า
นะครับ
ร้านอยู่ไหนก็
ร้านอยู่ตรงข้ามบ้านผาสิงห์
อ๋อร้านอยู่ตรงข้ามบ้านผาสิงห์นะเจา
อ่านะครับ อ่าครับแขวง้การทางสองบ้านผาสิงห์มีแต่รถดีรถงามซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจเหมือนเจ้าแม่บ้านน่ะ
เจ้า
ซื้อไปแล้วไม่ต้องพอรถก็ได้ซื้อด้วยความสบายใจนะเพราะรถผมพับ
เจ้า
ประกันตัวโครงสร้างทุกรูปแบบรับประกันเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์หลังจากออกรถตัวซื้อไปแล้วมีแต่คำว่าสบายใจวันนี้ขอบคุณแม่บ้านมากๆนะครับผมครับก็มีแน่
เจ้า ขอขอบคุณเจ้า
ตีอุดหนุนรถบ้านครอบครัวยนตรการกันนี้เป็นครั้งที่สามละนะครับอ่าครั้งที่สามละก็ขอให้แม่บ้านเจริญในหน้าที่การงานก็ปีนัตเนอร์อ่าครับเจริญในหน้าที่การงานเดินทางไปไหนก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้า
ขนเงินขนทองเข้าบ้านนักๆหลายๆอ่ะนะโอเคขอบคุณมากครับแม่ครับ
เจ้า เจ้า เจ้า